สวัสดีครับ เจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเครื่องขุดอีกแล้วนะครับ เป็นปัญหานะครับที่มาพร้อมกับ อี ที เอช นะครับที่ขึ้นค่า แดก นะครับไปถึงห้าจิกนะครับ ตัวไหนที่แรมต่ำกว่าห้าจิกเนี่ยจะไม่สามารถขุดได้นะครับ แต่มันมีเครื่องหนึ่งที่แรมหกจิกเจ็ดจิกอย่าง เอ สิบ นะครับกลับขุดไม่ได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวของบริษัท Inno นะครับ ก็ได้ออกมาประกาศนะครับ ว่าเอ่อตัวของเอ่อบริษัทนะครับ ขึ้นมาว่าแรมตอนนี้ อี ที เอช ไปถึงห้าจิกแล้วนะครับ เอ สิบ เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นนะครับ มีช่องโหว่นะครับของซอฟต์แวร์ที่ไม่สามารถ mining ได้นะครับ โดยที่เขาเนี่ยให้เรานะครับย้ายไปขุดที่ อี ที ซี ก่อนเพื่อที่จะลดความเสียผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ให้ขุดรอไปก่อนนะครับ โดยที่รอโรงงานนะครับ ก็อดทนรอเพื่อที่จะเอ่อออกเฟิร์มแวร์ใหม่นะฮะเพื่อมาแก้ไขนะครับ ให้กับทุกคนสามารถกลับไปขุด อี ที เอช ได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ให้วางใจของ Inno นะครับ เราก็เลยสอบถามไปทางนู้นนะครับ เขาก็บอกว่าทางโรงงานเนี่ยกำลังมีเกิดปัญหาใหญ่ในตัวของเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ยังขุด อี ที เอช ไม่ได้ต้องขุด อี ที ซี ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อ่ะถึงตรงนี้แล้วนะครับทำยังไงนะฮะก็ต้องนะครับโหลดเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับมานะครับแล้วอันนี้เป็นตัวที่เราอัพเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ ก็กลับมาขุดได้อีกครั้งนะครับ ก็ตัวตัวที่เราโหลดนะครับ เราก็ไปที่เว็บนะครับ InnoSilicon นะครับ มาในส่วนของ Miner นะครับ มา Support Center นะฮะ หลังจากมา Support Center แล้วนะครับ ก็เอาใหม่ครับ Support Center นะครับ ไปที่ตัวของ Product Firmware นะครับ Product Firmware แล้วเราก็เลือกว่าเราเป็นรุ่นไหนนะครับ เอ สิบ ไหน เอ สิบ ธรรมดา เอ สิบ Pro หรือ เอ สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอ็ม เอช นะครับ เราก็เลือกเป็น เอ สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอ็ม เอช ก็จะมี แรม หกจิก เจ็ดจิก แปดจิก นะครับ ตัวนี้จะมีเขียนอยู่บนเครื่องนะครับ ว่ามันแรมเท่าไหร่นะฮะ ก็เลือกตามรุ่นนั้นนะครับ เจ็ดจิก ก็โหลดตัวนี้มานะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เราโหลดมาแล้วนะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ เราก็ไปในส่วนของไปในส่วนของเครื่องนะครับ เราก็ไปล็อกอินนะครับ ที่เครื่องนะครับ ใส่ user admin password admin นะครับ เครื่องจะเป็นอาการนี้อยู่ก็คือรันมาตั้งนานนะครับ ไม่ไม่ขุดนะครับ เราก็ทำการนะครับ ไปที่ตัวของอ่า setting ก่อนก็ได้นะครับ ไปใส่ pool ที่เป็น อี ที ซี เข้าไปก่อนนะ ตอนนี้มันยังเป็น ETH อยู่นะครับ ใส่ ETC ก่อน เดี๋ยวเราลองทดสอบ ETH ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าเฟิร์มแวร์จะขุด ETH ได้ไหมนะ แต่ตอนนี้โรงงานเหมือนจะบอกว่าจะขุดไม่ได้นะครับ เราก็ไปที่ pool ที่ใช้นะครับ ก็อันนี้เราตั้ง pool via ไว้แล้วนะครับ ก็ ETC ก็คือ mining via BTC นะครับ แล้วก็ copy นะครับ ยู อาร์ แอล ไปใส่นะครับ ตรงนี้ อ่าใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ worker name นะครับ worker name จะอยู่มุมบนของ viabtc นะครับ ตรงไหนคือตรงนี้ คือในส่วนบนนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ETC นะ มันก็จะมาที่หน้านี้นะ อันนี้เราล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกด pool นะครับ แล้วก็เลือก ETC แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะมาในส่วนของ worker นะครับ แล้วเราก็ไปที่ dashboard นะครับ ก็จะมีให้ก๊อปนะครับก๊อปตรงนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปตัว worker name นะครับ ไปใส่นะครับที่เครื่อง พอใส่ที่เครื่องเสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด apply ได้นะครับ เครื่องก็จะ reboot ใหม่ boot ใหม่ แต่ก็ยังขุด ETC ก็ยังไม่ได้นะในเฟิร์มแวร์นี้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเฟิร์มแวร์อีกด้วยนะฮะ ก็คือเอาที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ไปที่ในส่วนของ maintenance นะครับ จากนั้นไปเสร็จไปที่เฟิร์มแวร์นะครับ กดเลือกไฟล์นะครับ กดเลือกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกเฟิร์มแวร์ ETC เข้ามานะครับ แล้วก็กดนะครับ Upgrade now นะฮะ ตัวนี้ก็จะรันอัปเกรดเริ่ม start อัปเกรดนะครับ ก็จะอัปโหลดให้เสร็จก่อนนะครับ พออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะมาแท็บที่สอง แท็บที่ สอง จะเป็นการอัปเกรดนะครับ process อัปเกรดขึ้นมานะครับ มีขั้นตอนอัปเกรดเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะ reboot ตัวเองนะครับ พอ reboot เสร็จนะครับ ก็จะกลับมาขุด ETC ได้ แล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ETH กันนะครับ ว่ายังขุดจะขุด ETH กลับมาได้ไหมนะครับ หลังจากมัน reboot เสร็จนะครับ มันก็จะให้ล็อกอินใหม่นะฮะ เราก็ใส่ user admin password admin เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้ามา แล้วก็รอเครื่องทำงานนะครับ เรื่องนี้จะรอนานนิดนึงนะครับ อย่างอันนี้รอรอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็เราก็รอนะครับ รอการทำงานของเครื่องนะ หลังจากรอนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีนะครับ เครื่องขุดที่เราอัพเฟิร์มแวร์เสร็จนะครับ ก็จะกลับมาขุดนะครับ ETC นะฮะได้นะครับ แล้วก็แรงขุดนะครับก็ขึ้นมาที่ หกร้อย เอ็ม เอช แล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในหนาขาขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนส่วนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปขุดตัวของ Ethereum กันนะครับ ว่าจะขุดได้ไหมนะครับ ผมขอก๊อปออกก่อนนะครับ ก๊อป อี ที ซี มาเป็นตัว pool สำรองนะครับ แล้วก็เราก๊อป ETH ขึ้นไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ตัวของ NiceHash ไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะขุดเป็น NiceHash แทนนะครับ ของ NiceHash นะก็ search นะครับว่าตัวของ Asics อ่านะครับ ก็ search เอ่อ innosilicon NiceHash นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะบอก step ของ NiceHash ในการตั้งค่านะครับ เราก็ก๊อปนะ stratum ที่เขาให้ใช้นะ use นะครับ มานะครับ แล้วก็มาใส่นะครับที่เครื่องนะครับของเรา ก็ใส่ช่องนี้นะครับ ถ้าเกิดใส่ ยู อาร์ แอล ครับอ่าถ้ามันขุดตัวของ pool บนไม่ได้นะครับ ก็จะมาขุดใน NiceHash นะ ถ้าไม่ได้อีกก็ไปขุด อี ที ซี นะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับ worker นะครับ ก็เอาจากตัวของ NiceHash เหมือนกันนะ ก็ไปที่เว็บ NiceHash นะครับทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าของ dashboard ก่อนนะครับ dashboard เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ mining นะครับ แล้วก็กดที่ mining address นะครับ จะมี address ให้เรานะครับ เอา address นี้นะครับไปใส่ที่ตัวของช่อง worker นะครับ pool worker นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็จะใส่ชื่อเครื่องก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เราใส่แค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น x ตาม NiceHash ไปนะครับ แล้วก็กด save นะครับ แล้วเดี๋ยวลองรอนะครับ เครื่องกลับมารันอีกครั้งนะครับบางทีจะเซฟไม่ได้นะครับ ถ้าเกิด ยู อาร์ แอล มันไม่ตรงกับแพลตฟอร์มที่เขาตั้งนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ที ซี พี นะครับ แล้วลองเซฟอีกครั้งนะครับ ก็จะเซฟได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่รอนะครับ เหลือแต่รอเครื่องกลับมาทำงานนะฮะ อ่านะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาขุด อี ที เอช เหมือนจะขุดได้นะครับ เหมือนจะขุดได้ น่าจะขุด น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเช็คกับ อันนี้เป็น pool ลูกค้า เดี๋ยวลองเช็คกับ pool ลูกค้าดูนะครับ ก็ขุด อี ที เอช ได้ปกตินะ Get work ขึ้นมาแล้วนะครับ สองร้อย กว่า แล้วก็แรงขุดก็ค่อยๆขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองรอดูนะครับ ว่าขึ้นปกติไหมนะครับ หลังจากเราทดสอบขุดมาสักพักแล้วนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าตอนนี้คือเครื่องเนี่ยมันขุดได้นะครับ อี ที เอช อี ที ซี ขุดได้ แต่ว่าปัญหาของเขานะก็คือตอนนี้เหมือน อี ที เอช เนี่ยมันจะไม่เข้าตัวของ pool นะครับ อันนี้ อี ที ซี นะฮะ อี ที ซี ก็คือเข้า pool ปกตินะครับ ขุดเข้า pool ได้ปกตินะ แรงขุดขึ้นนะครับ แต่ตัวของเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ เอ็ม เอช นะฮะแรงขุดขึ้น อี ที ซี แต่ถ้าเกิดเป็น อี ที เอช นะครับ ตัวนี้มันขุดเข้าแต่ว่าเหมือนตัวของ pool ไม่แสดงแรงขุดนะครับ น่าจะเป็นบั๊กของเครื่องนะ คือเป็นเหมือนแบบ hash rate ไม่ขึ้นแบบมันเป็น reject นะฮะ เป็น reject ซะเยอะนะครับ hash rate ไม่ขึ้นนะครับใน pool เอฟ ทู Pool ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขุดออนไลน์มาสองเครื่อง แต่ว่า hash rate เขากลับไม่ขึ้นนะฮะ น่าจะเกิดการ reject นะครับ อาจจะเป็นบั๊กของตัวของเครื่อง เอ สิบ firmware นะครับ ที่เขายังแก้ไม่จบนะฮะ ก็เดี๋ยวเราหาวิธีในการแก้ปัญหานะครับ ถ้าแก้ได้แล้วนะครับ หรือโรงงานเขาแก้ปัญหาได้แล้ว เราจะมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอชี้แจงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะหาวิธีครั้งหน้านะครับ เราจะดูวิธีในการขุด Ethereum ให้ได้นะครับ ซึ่งข่าวล่าสุดก็จะมีข่าวร้ายของ Ethereum อีกเหมือนกันนะครับ ก็คือข่าวที่อาจจะเป็น Proof of Stake นะครับ เพิ่มขึ้นจากการปิด Proof of Work นะครับ ก็มีข่าวอาจจะประมาณนะครับ ยี่สิบเจ็ด วันในในอันนั้นนะครับ ในไทม์ไลน์ของเขาที่อาจจะเฉยๆนะครับ ในการพิจารณาเสร็จสิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดในไทม์ไลน์ของที่แน่ๆเนี่ยคือ final เขาอ่ะคือ สี่ร้อยแปดสิบสาม วันนะครับ ก็ Ethereum ก็อาจจะยังจะเป็นสอง สองเอ่อเป็น สองจุดศูนย์ จริงๆเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะเป็น สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็อีกประมาณปีกว่าๆนะครับ หรือปีครึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ยังไม่ยังไม่ได้ฟันธงนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่แน่ๆนะครับ ในการที่ Ethereum จะเป็น สองจุดศูนย์ หรือเปล่านะฮะ ในอีกเดือนหนึ่งข้างหน้านะฮะ หรือว่าคือผมมองว่าน่าจะเป็นการใช้เชนร่วมนะครับ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนมาเป็น สองจุดศูนย์ เพิ่มขึ้น แล้วก็ final อีกทีนึงก็ปีครึ่งประมาณนั้นนะฮะ ก็แต่ว่าตรงนี้ผมไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามนะฮะ แล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นไงต่อไป วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วก็มีอะไรอัปเดตจะมารีบอัปเดตกันนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ